เข้าไปได้หรือไม่ เข้าไปเหรอ เออพี่เอาคนนั้นไปไหน จัดการนะ เข้าไปจะได้ไม่เสีย
ได้เลยครับ
เดินเป็นคนละทางกันยุ่งเลย
จะปิดเครื่องกัน
พาเข้าที่พี่เดินนำหน้า
พี่หรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ให้เข้านี่เขาบอกว่าให้ลงนี่แล้วก็เข้าไปเลย ลงแล้วก็เข้าไป
พี่นำเลยพี่นำเข้าไปเลยว่าไป
แล้วก็
พี่นำพวกหนูลงปิดเออ
ไม่เหมือนไม่ได้หายกันแล้วกัน ได้ตลอดเวลา
พี่เดินนำหน้า
เดี๋ยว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 
ไปถ่าย ขอให้ไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปก่อนนะ
ฮะ ให้ถ่ายได้ตรงไหนพี่
นู่น ป้ายไหนครับ
ป้ายไหนอ่ะ
ซุ้มดอกไม้เหรอครับ
ไปถ่ายรูปไปเล็งไปฝั่งนู้นก่อนไปถ่ายรูปก่อนเต้เพิ่ง เขาไปฝั่งนู้นกันไปฝั่งนู้นก่อน ไปถ่ายรูปเขาก่อนถ่ายรูปเขาก่อนไป
ไป
รออยู่ไปตรงนี้ก่อนเพราะว่าเขาจะเอารถเนี่ยครับ เฮ้ยยังไงเนี่ย
ให้พี่ต่อหาต่อไปหาไปหาต่อ
หมดแล้วครับพี่ยอด ได้จอดไหนรถไปจอดไหนครับ
โอ้ให้จอดตรงนี้อ่ะจะถ่ายรูปรถด้วยอ่ะ
ไม่ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย
รถนะระวังรถนะ เด็กยืนแล้วรถค้างไว้เดี๋ยวเราถ่ายเลย
พี่ช่องพี่ประกินก็ไลฟ์อยู่นะครับ ช่องพี่ประกินก็ไลฟ์อยู่นะครับ เราต้องมัดมือช่องพี่ประกินไว้นะครับ
ไม่ ผมจะทำงานแล้ว
เออ
บุญครับ FC สักครู่
เอาไปไหมอ่ะ
ขออนุญาต เอากล้องใส่กระเป๋าก่อนวุ่นวายแน่นอนผมบอกเลย
ดูก็ทีมงานนะแต่นั้นผมรอบเข้าหมดเลย
สวัสดีครับพี่เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ เดี๋ยวก่อนนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าด้านในทีเดียวครับเอาทีเดียวเลย นะ
อย่าเหยียบนักข่าวพี่นะ
<laughs> ต้องประชาสัมพันธ์แฟนคลับครับ ใช่ครับ
ช่องไหนครับ ช่องไหน
ช่องพาคินครับ
เฟซใช่ไหม
ต่อครับ
ถ้าถอยแล้วแจ้งเลยนะครับว่ารถของเขาถอยรถไปหน่อยครับ ได้ครับพี่
ให้เจ้าหน้าที่เขาสถานที่เขาดำเนินการครับเรื่อง จัดระเบียบนะ เราจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งนะ เราจะดูแลน้องๆครับ คุยกันไปก่อนนะ คุยกันไปก่อน
ใครอยู่
ไลฟ์อยู่ ดัง ดีจังมีพี่ๆชุดสืบเข้ามาช่วยนะ
อยู่ทั้งวัน
เดี๋ยวขออนุญาตเท่นะ ให้พร้อมกันขอวิดีโอนะคะหนึ่ง อันนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ภาพนี้หมดหรือยังคะ โอเคขออนุญาตวิดีโอนะคะให้พร้อมกันนะ1 2 3โอเคบอกไม้บอกมือได้ ขออนุญาต
น่ารักจังเลยลูก น่ารักจังเลยลูก <laughs> น้องน่ารักครับเด็กๆน่ารักทุกคนครับเด็กๆน่ารัก
Take piece, take
เอ็นดู ถ่ายรูปครับผม แต่สืบสวนหล่อนะครับคนไหนครับ สืบสวนหล่อเหรอครับคนไหนครับ ห้างแตกอยู่แล้วสืบมา